เรียนครูประจำวิชาและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้พวกเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามจะมาอ่านบทร้อยกองกาบแห่เรือ กาบแห่เรือตอนแห่ชมเรือกระบวน โดยมีดิฉันนางสาวกรพันธ์การชาตรี นางสาวนวลสิริผ่องใส นางสาว KAMONWAN คองยุทธ นางสาวเบญญาภาเนียมสอน นางสาวพิมพันธ์คำจันทร์ นางสาวที่ขพรพันศิริ นางสาวดวงกมลพุทธรางกูล และสุดท้ายนางสาวปารินดาลือคำหาร
กาบยานีสิบเอ็ด พระเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือคนงามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพรวพันราย พายอ่อน อยากจับงามงอน นาวาแน่น เป็นชนัด ล้วนลูกสัน แสนยากร เรือริ้ว หิวธงสลอน สาครลั่น ครันคลื่นฟอง เรือคุด ยุดนาบหิว ลิ้วลอยมา พาพันพยอง พลพาย กลายพายทอง ร้องโหเฮ โอเฮมา สรมุต มุกสีด้าน เพียงพิมาน ผ่านเมฆา ม่านกรอง ทองรจนา หลังคาแดง แย่งมังกร สมัทชัย ไกรกาบแก้ว แสงแวววับ จับสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังร่อนฟ้า มาแดนดิน สุวรรณหงส์ ทรงคู่ห้อย งามชดช้อยลอยลังสิน เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลินลาดเลื่อนเตือนตาชม เรือชัย ไว ว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเศร้า เราระดม ห่มไทยเดิน เดินคู่กัน ขอบคุณค่ะ